สวัสดีครับทุกๆคน หากเราจะพูดถึงเครื่องรางในบ้านเราหลายท่านก็พอคุ้นเคยและผ่านตากันมาบ้าง แต่ใครเล่าจะรู้ว่าวัตถุอันสุดประหลาดที่เราจะเล่าต่อไปนี้ เห็นหน้าตาสยดสยองน่ากลัว แต่แท้จริงแล้วมันคือเครื่องรางไสยศาสตร์แห่งอินโดนีเซีย เจงล็อต คือชื่อของเครื่องรางไสยศาสตร์แห่งอินโดนีเซียที่มีรูปร่างน่ากลัวราวสัตว์ร้าย ในทุกสังคมทั่วโลกล้วนแล้วแต่ให้ความสำคัญกับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติหรือพลังลึกลับที่มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ เช่นเดียวกับความเชื่อสุดแปลกบนเกาะชวาและตามเมืองใหญ่ๆเช่นสุราบายาบาหลีของอินโดนีเซียที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเจงล็อตซึ่งมีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่มีรูปร่างที่เล็กมากและผอมแห้งและมีเขี้ยวที่ยาวแหลมและเล็บมือที่ยาวแหลมมีผมยาว ซึ่งในชาวอินโดนีเซียหลายคนเชื่อว่าเจงล็อตนั้นมีพลังลึกลับเป็นเครื่องรางตามความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ ผู้ที่ครอบครองอาจได้ความร่ำรวยหรือกระทำการล้างแค้นต่อศัตรูหรือแม้แต่ทำเสน่ห์ใส่เพศตรงข้ามได้ แต่ผู้ที่ครอบครองเจงล็อตต้องเลี้ยงมันด้วยเลือดทั้งเลือดของมนุษย์เลือดของสัตว์ เจงล็อตนั้นแบ่งออกได้เป็น3ประเภทคือ เบโทโรเครังนั่นคือเจงล็อตเพศชาย ด็อกโทโรมาตันนั่นคือเจงล็อตเพศหญิง และเบเทวานกาปีโวโรนั่นคือเจงล็อตที่ไม่มีเพศ ซึ่งเรื่องราวแนวนี้ก็มีคล้ายๆด้วยกันอยู่ในหลายๆประเทศทั่วโลก เรื่องราวของเจงล็อตถูกบันทึกไว้ว่าเกิดขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1997 และเป็นความเชื่อที่ค่อนข้างที่จะใหม่มาก อย่างไรก็ตามชาวอินโดนีเซียจำนวนหนึ่งก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเจงล็อตเกิดขึ้นในปี 72 และชาวอินโดนีเซียอีกบางกลุ่มก็ยังเชื่อว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเป็นร้อยร้อยปีหรือมากกว่านั้น จุดกำเนิดของเจงล็อตตามตำนานมีอยู่3เรื่องราว3แบบคือ 1. มันเคยเป็นมนุษย์ผู้ซึ่งเคยเรียนรู้วิชาเวทมนต์ดำเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่เป็นอมตะ ดังนั้นเมื่อพวกเขาได้ตายลงไปร่างกายจึงได้ถูกผืนดินปฏิเสธ 2. มันเป็นเครื่องรางที่ชาแมนหรือหมอผีได้พบหลังจากทำพิธีกรรมโดยที่ไม่สามารถบอกได้ว่า มันมาจากไหน 3. มันเป็นที่กักขังดวงจิตผู้วิญญาณของสัตว์ร้ายในโลกที่พิสูจน์ไม่ได้ด้วยทางวิทยาศาสตร์และถูกจับมาเลี้ยงโดยผู้มีวิชาในครั้งอดีต ไม่ว่าจะเป็นทางไหนเจงล็อตก็ถูกเชื่อว่าจะต้องนำโชคมาให้แก่ผู้ที่ดูแลมันอย่างถูกต้อง แต่ถ้าหากดูแลมันไม่ดีเจ้าของเจงล็อตก็อาจจะต้องประสบกับเรื่องที่น่ากลัวจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ หนึ่งในวิธีเลี้ยงเจงล็อตที่ถูกเล่าสืบต่อกันมาคือให้หยดเลือดใส่ปากของมันและเก็บเอาไว้ในกล่องหรือหีบโดยที่ห้ามแอบดูจนกว่าเจงล็อตจะกินเลือดจนหมด และหากอยากจะทำให้มันสิ้นฤทธิ์ก็ให้ขังมันเอาไว้จนกว่ามันจะแห้งไป ปัจจุบันเจงล็อตเป็นที่นิยมแพร่หลายในหมู่นักเล่นของและมีขายตามท้องตลาดในอินโดนีเซียและในอินเทอร์เน็ตรวมถึงการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ แต่ก็ยังคงเป็นที่คลุมเครือว่าจะใช่ของจริงหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วเรื่องราวที่ว่าเจงล็อตเป็นวัตถุอาคมจริงๆหรือเป็นเพียงไสยศาสตร์งมงายนั้นสิ่งที่จะนำมาตัดสินได้ก็คงมีเพียงแค่วิจารณญาณของเหล่าผู้คนที่ได้ยินเรื่องเล่าของมันก็เท่านั้น และท้ายนี้หากเรามั่นใจในแนวทางชีวิตยึดจิตเราเป็นที่ตั้งมุ่งมั่นในเจตนาตนและทุ่มเทมานะบากบั่นในสิ่งที่ตนกำลังกระทำเราก็อาจจะไม่ต้องง้อวัตถุอาถรรพ์เหล่านี้ เพราะท้ายสุดตนนั้นก็เป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะว่าวัตถุอาคมนี้นั้นแม้แต่ตัวเองเมื่อเอาเข้าจริงๆก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลือกผู้ครอบครองเพราะท้ายสุดอำนาจเงินก็เป็นตัวตัดสินว่าผู้ใดจะได้ซื้อไปครอบครอง แล้วคุณล่ะครับ อยากจะหาซื้อมันไว้ครอบครองหรือไม่ ถ้าอยากซื้อกด 1 ไม่อยากซื้อกด 2 แต่อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดรับชมผลงานในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกๆคน เตรียมลุ้นกันดูว่าเราจะไปหลอนเรื่องไหนกันต่อในตอนหน้า